สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการโคลนนิ่งแอปหรือว่าเล่นเฟซสองเฟซเล่น ไลน์ สอง ไลน์ Messenger สอง Messenger ครับ ก็จะเป็นรุ่น Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า เอส นะครับตัวอย่าง สำหรับรุ่นอื่นนะก็วิธีการทำก็จะคล้ายๆกันครับทำตามได้เลยนะครับตรงนี้ มามาครับมาเริ่มกันได้เลย อย่างแรกครับให้เราโหลดแอป ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับคือถ้าเราจะเล่นเฟซ ก็ติดตั้ง Facebook ให้เสร็จ ติดตั้ง Facebook ติดตั้ง Line Messenger TikTok นะครับ Twitter หรือว่า X นะครับ ไอ จี Shopee พวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า A ศูนย์ ห้า เอส ครับสามารถโคลนนิ่งแอปหรือว่าเล่นสองแอปภายในเครื่องเดียว ได้กี่แอปครับ มาเริ่มกันได้เลย อย่างแรกครับเข้าไปที่การตั้งค่านะตรงนี้ การตั้งค่า ต่อมาครับเราพิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับ D U A L นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ Dual Messenger คุณสมบัติขั้นสูงกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาครับสังเกตตรงนี้ไหมครับมันจะกระพริบอยู่ กดเข้าไปเลย Dual Messenger นะครับ พอถึงหน้านี้นะครับมันก็จะมีให้เราติ๊กนะครับ เล่นเฟซสองเฟซติ๊กไปเลย กดติดตั้งนะครับ มาดูก่อนติดตั้งนะครับเฟซหลักเราจะเป็นตัวนี้นะ เฟซหลักไลน์หลักแล้วก็ Messenger หลักนะครับ มาครับกดติดตั้งได้เลย ยืนยันได้เลยครับ ตรงนี้กดถัดไปได้เลยครับ กดตกลง พอถึงขั้นตอนนี้ครับรอเครื่องทำงานสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook ก็จะมีอยู่สองเฟซแล้วนะครับเฟซโคลนนิ่งก็จะเป็นมีสัญลักษณ์สีส้ม นะครับที่ซ้อนอยู่นะ โคลนนิ่งไลน์ไปด้วยเลยครับ ถ้าเราจะเล่นไลน์นะโคลนนิ่งไลน์ไปด้วยเลย นี่ครับไลน์ที่สอง Messenger ติ๊กได้เลยครับ สังเกตนะครับตัวนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ ห้า เอส ครับสามารถโคลนนิ่งได้อยู่สามแอปนะครับ Face Line Messenger มาดู ตรงนี้นะครับเราจะจับลากมาใกล้ๆกันนะ Facebook นะครับตรงนี้จะเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนที่มีวงกลมขาวๆนะครับสีส้มๆอยู่ตรงนี้จะเป็น Facebook ที่โคลนนิ่งนะครับ เราก็ มาครับมาสรุปกันได้เลย หลังจากที่เราโคลนนิ่งเสร็จนะครับ ก็จะมีเฟซหนึ่ง เฟซที่สอง Messenger ที่หนึ่ง Messenger ที่สองนะครับ ไลน์ หนึ่ง ไลน์ สอง ก็สามารถแยกบัญชีกันได้นะครับ ตรงนี้แนะนำนะครับการล็อกอินนะ เฟซนี้ควรคู่กับ Messenger นี้นะครับ แล้วก็อีกเฟซหนึ่งนะครับ เฟซนี้ ก็คู่กับ Messenger ตัวนี้นะครับ เพราะแอดมินก็ใช้ Samsung เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเล่นง่ายครับ แชทก็แยกกันแชทไปเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile ไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ